<laughs> มาดูไก่ยักษ์นะครับ สามกิโลสามนะครับ อายุอะไรได้หมดแล้วนะครับ มันเพิ่งสู้ไก่นะครับ ตัวนี้เป็นไก่ของเซียนร่วมนะครับ เซียนร่วมคนบ้าน ไก่แล้วอยู่บนค่อนสายบ่หรืออยู่บนวาย เซียนร่วมอยู่บ้านคอนสายนะครับ อยู่ เขาเรียกว่าดอนเต่านะครับ แกมีไก่เก่งเยอะนะครับ ก็ อันนี้เด็กๆเอามาขายให้นะครับ ก็เลยลองเอาไว้นะครับ เป็น แม่เดียวกันกับสาร้อยไร่นะครับ ที่เขาไปตีสี่หมื่นนะครับ ที่ สนามบ้านนากอกนะครับ ก็ เป็นไก่โง่ๆนะครับ แต่ลำโตนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งนะครับ เซียนกาย เพิ่งซ้อมสองรอบนะครับ ก็ ถ้าไม่ผ่านก็คงได้เป็นนวมอยู่นี่แถวนี้นะครับ <laughs> ไก่ไม่มีเหลี่ยมก็ลำบากอยู่นะครับ โอเคครับ